ข้อความจากไมค์ เฮอริแกน โลกกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จิตสำนึกและความถี่กำลังยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้คนกำลังตื่นรู้ เข้าถึงพลัง แสงสว่าง และความจริงในตัวเอง เมื่อจิตสำนึกของคุณสอดคล้องกับจิตวิญญาณระดับสูงมากขึ้น คุณจะเริ่มสั่นสะเทือนในระดับที่สูงขึ้นเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังเผชิญอาจไม่ง่ายเสมอไป แต่มันจำเป็นต่อการเติบโตของคุณ ความงดงามในจิตวิญญาณของคุณกำลังเปล่งประกาย และส่งผลดีต่อคนรอบข้าง พลังงานในตอนนี้กำลังช่วยคุณปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และชำระล้างจิตวิญญาณ เหมือนการล้างพิษสิ่งต่างๆ ต้องถูกปลดปล่อยออกมา เมื่อคุณพร้อมที่จะเยียวยาและยอมรับบาดแผล สิ่งที่ยังไม่หายดีในตัวคุณจะเผยออกมา เมื่อจิตวิญญาณตื่นขึ้น การค้นหาตัวเองก็เริ่มต้น และคุณจะไม่สามารถหวนกลับไปได้ ชัยชนะแห่งแสงสว่างกำลังมาเยือน ร่างกายของเรากำลังเปลี่ยนแปลง เราจะปลดปล่อยสิ่งเก่าๆ เพื่อให้แสงสว่างเข้ามาเติมเต็มเซลล์ของเรา ดี เอ็น เอ ที่เคยอยู่เฉยๆ ก็กำลังตื่นขึ้น พลังงานใหม่กำลังแทรกซึมเข้ามา เราทุกคนกำลังรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงรอบตัวและภายใน ซึ่งจะดำเนินต่อไปเพื่อให้พลังงานของเราปรับตัวเข้ากับความถี่ใหม่ ช่วยให้เราขจัดสิ่งกีดขวางเก่าๆ และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ หลายคนรู้สึกเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ เมื่อความถี่สูงขึ้น อาจเป็นเรื่องยากที่จะเห็นประโยชน์ และมองข้ามความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น แต่เราทุกคนกำลังผ่านการชำระล้าง เพื่อขจัดสิ่งที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ การลุกจ้าของดวงอาทิตย์จะช่วยให้เราอัปเกรด ดี เอ็น เอ และเปลี่ยนความถี่ในการสั่นสะเทือนของเรา อาการต่างๆ เช่น ความไวต่อสิ่งรอบตัวเพิ่มขึ้น ไฟฟ้าสถิตในร่างกาย ปวดกล้ามเนื้อ ร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ วิงเวียน คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ปวดหัว สมองล้า เหนื่อยหน่าย หัวใจเต้นแรง ล้วนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง พลังชีวิตของเรากำลังปรับตัว อาการเหล่านี้จะผ่านไปเมื่อการสั่นสะเทือนของเรายังคงเพิ่มขึ้น และเราปลดปล่อยสิ่งที่ขวางกั้นพลังงาน การปรับตัวภายในนี้มีไว้เพื่อปรับแต่งเราและขจัดสิ่งสกปรกภายใน ยิ่งเราขจัดกับด้านมืดของตัวเอง และดูแลจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงก็จะง่ายขึ้น และแสงสว่างก็จะเข้ามามากขึ้น เราเหมือนสวิตช์บอร์ดที่กำลังเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับวงจรใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เราสามารถรับพลังงานได้มากขึ้นเรื่อยๆ หากเปิดใจ เรากำลังเปิดรับการสื่อสารนอกประสาทสัมผัสที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อให้สิ่งนี้สำเร็จ ร่างกายทางวิญญาณ อารมณ์ ร่างกายและจิตใจของเราต้องบริสุทธิ์ พลังแห่งพระเจ้า ไมค์ เฮอริแกน ฉันคือ คุณคือ เราคือ เป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสากล โดยจิตโอวันเนส